ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ว่า หนัก อะไรสักอย่างเขาว่ามันเป็น ดวงจันทร์ ที่ว่าหลายสิบปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับ โนฐานเห็นไหมครับโนติดวงสีส้มดวงใหญ่ๆนะครับ โนคือดวงจันทร์ที่ว่า ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อ่าไม่สามารถซูมได้นะครับแบตมันจะตายแมตนะครับ นู่นนะครับที่ดวงสีส้มนู่นเดี๋ยว นู่นนะครับตรงหัวผมนะครับ นู่นนะครับนี่ที่ผมชี้อยู่นะครับ คือดวงใหญ่ที่สุดใน รอบหลายสิบปีนะครับตามที่ว่า หนัก อะไรก็บอกไว้แล้วไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกลองให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือดวงจันทร์ที่ว่า ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีนะครับตามที่เขาบอกมา นู่นนะครับ แต่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า ดวงใหญ่มากนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามสิบเดือนธันวาคมนะครับ นี่เรากำลังจะมาเดี๋ยวผมก็ตัวก่อนนะครับ แต่นี่คือดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดครับ สวัสดีครับแดงเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ